สวัสดีครับผมติริออนศิลาละหานทรายทีวีครับวันนี้ ร่วมบุญร่วมใจต้านภัยสู้โควิดนะครับวันนี้มากับเพื่อนๆกลุ่มพนมรุ้งนะครับแล้วก็ คุณพี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็พี่เล่าความเป็นมาที่นี่หน่อยครับผม
อ๋อที่นี่นะคะมันเป็นศูนย์พักคอยเตียงนะคะเพราะว่าคนไข้เนี่ยที่เข้ามาหาเรามีจำนวนเยอะนะคะทีนี้เตียงด้านในเนี่ยมันไม่พอ
ครับผม ครับ ครับ
ก็จะเอาคนที่เราตรวจยืนยันแล้วว่าติดโควิดนะคะ
ครับ
ว่ารอเตียงตรงนี้โดยนะคะถ้าเป็นผู้ป่วยสีเหลืองเนี่ยเราจะเอาเข้าที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติเนาะ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยสีเขียวที่หมอพิจารณาแล้วว่าสามารถที่จะส่งต่อที่โรงพยาบาลสนามที่พนมรุ้งก็จะส่งไปนั่นนะคะเพราะนั้น
ครับผม
ตรงนี้จะเป็นปลายทางเป็นต้นทาง
ต้นทาง
ของการรับผู้ป่วยนะคะที่มีผลตรวจเบื้องต้นนะคะเป็นบวกก็จะมารออยู่นี่ก่อนเนาะตอนนี้มีอยู่19คนค่ะใช่ค่ะ
19 คน อาการเป็นไงบ้างครับอาการเขา
อ๋อส่วนมากจะเป็นผู้ป่วยสีเขียวก็จะมีเจ็บคอมีไข้มีไอหน่อยๆนะคะก็จะเป็นอาการพื้นๆก่อนนะคะก็ไม่รุนแรงค่ะ
อ๋อ เป็นก่อน ถ้ารุนแรงก็ส่งต่อไป
โรงแรมเราก็จะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลแต่ที่เนี่ยค่ะคือก็มีการรักษาด้วยนะคะ
ที่โรงพยาบาล อ๋อครับ
คือถ้าได้ ตรวจแล้วผลเป็นบวกเนี่ยหมอจะให้เบื้องต้นโดยการฟ้าทะลายโจรเนาะ
อ๋อครับผม
แล้วก็จะมีเอ็กซเรย์ด้วยร่วมด้วยเพราะนั้นตรงนี้นอกจากเป็นศูนย์พักคอยแล้วก็ยังเป็นจุดที่เป็นการรักษาไปในตัวด้วยใช่ค่ะ
รักษาด้วย ครับผม
ค่ะ
ได้ผลดีไหมครับฟ้าทะลายโจรพี่
อ๋อสุดยอดเลย
สุดยอด
ใช่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยลงปอด
ครับ
ใช่ค่ะที่นี่เราเต็มที่สุดก็คือ40คน 40 เตียงใช่ค่ะ
ครับที่ 40 คน ครับผม
เราจะมีเวรของอสมมาช่วยเรากลางวันแล้วกับเจ้าหน้าที่ส่วนกลางคืนก็จะมีผู้ใหญ่บ้านมีอสม
ครับผม
ที่นี่โอเคนะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าหนึ่งคือเป็นค่ายทหารเนาะปลอดภัยเรื่องของการกินกันอยู่นี่ก็มีคนมาบริจาคทุกวันเลยคนนั้นไม่ต้องห่วงค่ะอยู่สบายกว่าที่บ้านใช่ค่ะอย่างเช่นวันนี้แล้วก็เนี้ย
อย่างเช่นวันนี้ใช่ไหมครับอย่างเช่นวันนี้เลย โอ้ นี่ครับ
เราฝันว่าจะอยากได้หมอนมากเลย
อ๋อครับ
ก็ได้มาจริงๆเนาะ
ขอหมอนใบนั้นครับ
เขาหมอนใบนั้นเยอะเลยเลยค่ะขอบคุณมากนะคะที่ให้หมอนเรามาค่ะ
ครับผมและเรียกว่าในอนาคตนี่จะมีมาเพิ่มไหมพี่
ค่ะ โอ้ยน่าจะ
น่าจะนะครับ
มาตลอด
ตามแนวโน้มอ่ะตามเทรนอ่ะบอกว่าเดือนนี้ก็คือจะพีคสุดๆก็จะเข้ามาสุดๆเพราะนั้นตรงนี้เราก็
ครับ อ๋อ
เต็มที่เนาะ
ครับ
ถ้าเราไม่รับเขามันก็ปฏิเสธไม่ได้ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยตั้งแต่วันที่ 16แล้วค่ะไม่มีเวลาเลย
อ๋อ น่าสงสารมากครับคุณพี่สุดยอดมากนี่
ค่ะขอบคุณมากนะคะคนนี้ก็เหนื่อยคู่กัน
ครับผม ครับผมครับ
ก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ
นะคะเหมือนกันเลยค่ะ
นี่ครับนี่อะไรครับชื่อ
<laughs> เป็น พยาบาลนะคะ
น้องพยาบาลที่
พยาบาลครับผม
ค่ะ
ฝ่ายใช่
เป็นพยาบาลที่ฝ่ายค่ะก็มาช่วยหัวหน้านี่เป็นหัวหน้า
ครับ
ไม่ใช่ไม่กลับเลย
ตั้งแต่มาอยู่ตรงนี้ค่ะก็จะเกือบครึ่งเดือนแล้วค่ะยังไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ
อ๋อก็เก็บแล้ววันนี้เราอยู่กับกลุ่ม พนมรุ้งแล้วก็คุณพี่อีกคนหนึ่งท่านหนึ่งที่จิตอาสานะครับ
พี่นานะคะพี่นาไฟฟ้านางรองวัฒนาเพิ่มวัฒนาชัยอดีตรองผู้จัดการที่การไฟฟ้าอำเภอนางรองเกษียณมา2
พี่นา ครับผม ครับผม โอ้โหครับ
ปีแล้วค่ะ
ครับผมพี่นาครับวันนี้เอาอะไรมาช่วยที่นี่ครับ
อ๋อก็ร่วมด้วยกับคุณชำนาญหรือเจนนี่ของเรานะคะก็มีขนมกุยช่าย
ครับผม ครับผม ไม่ใช่
มันเชื่อมกล้วยเชื่อมฟักทองเชื่อมเพื่อเสริมด่านหน้าให้เราค่ะ
มันเชื่อม ครับ อ๋อ
ให้เขามี
กำลังใจ
พลัง
อันนี้มาฝาก
กำลัง
ผู้ป่วยหรือมาฝากพยาบาล
ทั้งสองอย่างค่ะแล้วก็มีน้ำด้วยค่ะ
<laughs> ทั้งหมดเลย อ๋อ อ๋อ
ค่ะทั้งผู้ป่วยแล้วก็
ครับน้ำด้วย
ทีมงานด้วยค่ะ
ครับอันนี้พี่นาทำมากี่ที่แล้วครับ
ก็ก่อนหน้านี้ตั้งโควิด รอบที่แล้วก็ที่โรงพยาบาลนางรองก็ตรงไหนมีก็เราก็แจมกันไปช่วยกันไปคนละไม้คนละมือค่ะ
ไปช่วยกันอ๋อครับผมครับผม อีกกลุ่มนึงครับผมพนมรุ้ง21ครับสวัสดีครับเพื่อนชำนาญครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็วันนี้หลักๆก็คือมีหมอนเนาะเห็นว่าที่นี่คือยังต้องการหมอนมาเปลี่ยนเพราะว่าอันเก่าคุณหมอต้องการเอาไปฆ่าเชื้อแล้วก็จะได้อันใหม่ไปสลับสับเปลี่ยนกันใช้เพื่อสุขอนามัยเนาะของทั้งผู้ป่วยเองแล้วก็ ของเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วยก็อยากให้ทุกคนช่วยกันเพราะว่าถึงแม้พวกเราเป็นแค่กำลังใจเล็กๆเนาะเราก็มาให้กำลังใจด่านหน้ากันเจ้าหน้าที่พยาบาลคุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่อสมทุกท่านเขาจะได้มีกำลังใจเพราะเขาค่อนข้างเสี่ยงอย่างที่เมื่อกี้ติงลี่ได้สัมภาษณ์คุณหมอไป หลายๆท่านเขาก็ไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับทำงานหนักมากแล้วก็เป็นกำลังใจเล็กๆช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันเนาะนาทีนี้ก็ต้องช่วยกันฝ่าฟันกันไปให้ได้
คุณน้องซาลอนครับเป็นไงบ้าง วันนี้เอาอะไรมาช่วยอะไรมาช่วยอะไรมาช่วย ทางที่นี่นะครับขาดเหลืออะไรบ้างอ่ะอยากได้อะไรไป ลอง
อ๋อ
ครับผม
ร้อนร้อนไหมคะร้อนมาก ร้อนมากเลยนะคะคือฝันอะฝันไม่รู้ฝันเป็นจริงหรือเปล่าอยากได้ตู้คอนเทนเนอร์ติดแอร์เป็นสำนักงานตรงนี้เราคาดว่าจะอยู่ยาวไงอยู่ตรงนี้ก็ไม่ไหวแล้วค่ะเพราะมันร้อนมากค่ะ
รู้สึกว่ามันจะ อยู่ยาวอยู่นานใช่ไหมครับ
น่าจะอยู่นานอยู่ตรงนี้คงไม่ได้เข้าออฟฟิศแล้วค่ะคงจะอยู่ตรงนี้อีกนานอะเนาะ
ก็คือ อยากได้
อ้ายหัวเราะ
ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
ติดแอร์ด้วยนะ
ติดแอร์นะฮะ
เป็นออฟฟิศนะคะเคลื่อนที่อะค่ะ
ออฟฟิศเลยนะครับ
มีไหมเนาะ
มีหมอนมีมุ้งมีตู้เย็นมีเล็กให้เจ้าที่เรา
ร้อนสักหน่อยดีค่ะ
ได้พักผ่อนนะครับเนาะ
ค่ะร้อนไม่ไหวค่ะร้อนมาก
ครับผมแล้วก็แล้วอะไรครับอะไรอีกบ้าง
อยากได้อันนี้อย่างอื่นไม่ค่ะถ้าอันนี้คือบรรลุวัตถุประสงค์แล้วค่ะ
อ๋อครับผมครับผม ครับครับก็ขอให้เรียกว่า ผู้ประสบภัยที่ติดโควิดแล้วก็เจ้าหน้าที่หลายคนหลายหน่วยงานนะครับช่วยเหลือนะครับวันนี้หลานชายทีวีครับหลายท่านด้วยก็ขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ